ถ้าพ่อไม่กินเหล้า ไม่เข้าบ่อนพวกเราก็คงไม่มีหนี้อะไรที่ไม่ดีพ่อก็ลงที่ฉันตลอดจำปาก็โตเป็นสาวแล้วทำไมไม่ยกจำปาให้พวกมันบ้างพ่อจะหมายว่าฉันไม่ใช่ลูกของพ่อ
มึงไม่ใช่ลูกกูแม่มึงอะท้องกับคนอื่นมึงต้องตอบแทนบุญคุณกู ไปใช้ได้หลังกู
มึงจะไปไหนก็ไป ไปกูบอกให้ไปไง
อย่าไป
ไป
มึงกลับมา
เดี๋ยวฉันจะเจรจาซื้อเวลาให้น้าสร้อยกับน้าดวงเร่งหาเงินใช้คืนกันแล้วกัน
จำปาเอ็งไปไหว้ขอบคุณพี่เขา
หยุดมโนเพ้อพกกันได้แล้ว เพราะว่าข้ากับพี่บวรเราได้เสียเป็นผัวเมียกันแล้ว
ถ้าพี่บวรยังไม่ได้ผูกข้อไม้ข้อมือ พี่บวรก็ยังโสด
เองก็ไปท้าทาย
ฉันไม่ได้อยากเป็นลูกที่พ่อแม่เอาไปขายใช้หนี้ ถ้าพี่บวรทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นได้ฉันก็พร้อมเอาตัวเข้าแลก
เองลองชั่งใจดูถ้าเขาไม่มีใจรักเขาเอาเองไปทิ้งตอนที่เองเกิด หรือเอาเองไปขาย มันไม่ง่ายกว่าหรือ ข้าจะลิขิตชีวิตข้าด้วยตัวข้าเอง
เนื้อคู่จากฟ้ากว่าจะได้เจอสักครั้งใครสักคนวนมาให้ใจได้รัก และใจฉันพบแล้วว่ามันคือเธอ แม้อะไรมาขวางอุปสรรคกันกลางเท่าไร แต่ฉันวอนขอฟ้าให้ฟังคำฉัน ได้ไหม อย่าพรากนก จากฟ้า อย่าพรากปลา จากน้ำอย่าให้ใจของสองเรานี้ต้องพรากจากกัน ขอให้เธอ คู่ฉัน ดังคู่พระคู่นางชั่วนิรันดร์ได้ไหม ให้เราคู่กันตลอดไป
แม่
เอ็งกลับมาทำไม ถ้าเอ็งไม่อยากเปลืองตัวใช้หนี้ก็หนีไปซะ ข้ากับน้องจะรับกรรมเอง หนีไปสิ ไป
แม่ ฉันไม่หนี แม่ไล่ฉันไม่ได้ ฉันเกิดที่นี่ ฉันก็จะอยู่ที่นี่ แล้วถ้าแม่ไล่ฉัน ใครจะช่วยแม่หาเงินใช้หนี้ ฉันไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นลูกอกตัญญู ฉันจะรำ ฉันจะร้อง หาเงินมาช่วยแม่ปลดหนี้ แล้วแม่ก็ต้องเลิกห้ามฉัน ฉันจะทำ อย่างที่ฉันอยากทำ
เออ เอ็งมันปีกกล้าขาแข็ง อยากจะทำอะไรก็เรื่องของเอ็ง หาเงินมาให้ได้กันแล้วกัน เอ็งไม่คิดจะถามข้าสักคำหรือ ว่าใครเป็นพ่อของเอ็ง
คนใจร้าย ที่ทิ้งแม่ ทิ้งฉันไป ฉันไม่นับว่าเป็นพ่อ
แล้วเอ็งกินข้าวกินปลามาหรือยัง เดี๋ยวข้าไปหามาให้
สโหน
พี่ดิน
สโหน พ่อแม่ไม่อยู่หรือ
ไม่มีใครอยู่จ้ะแม่ฉันออกไปนา พี่มานี่มีเรื่องอะไรหรือ
พี่มีเรื่องดีมาบอกพี่ปลื้มใจมาก พ่อครูแม่ครูนะจะพาพี่เนี่ยไปฝากตัวกับครูผิว
จริงเหรอจ๊ะ ฉันเคยดูยี่เกคณะครู ร้องรำไม่มีใครเทียบได้เลยนะจ๊ะพี่
พี่จะไปทำงานแลกกับวิชา เอ็งยิ้มอะไร
ให้มันถึงมือครูก่อนเถอะพี่ดิน
เอ็งรอพี่หรือ
ข้าไม่ได้ล้อจ้า
เอ็งรอพี่ พี่รู้นะว่าเอ็งอยากฝึกรำฝึกร้อง เอ็งไปกับพี่
พี่ไปเถอะจ้ะ ฉันฝึกร้องฝึกรำไป ก็ไม่มีใครให้ฉันเล่นยี่เกเป็นตัวนางหรอก
เอ็งเนี่ยนะ มีวิชาร้องวิชารำติดตัวใช่เสียหาย เอาแต่สับหอยจนมือด้านมือแข็ง
แล้วถ้าฉันไม่ไปล่ะ
ถ้าเอ็งไม่ไป พี่ก็จะอุ้มเอ็งไป
พี่ดินอย่าจ้ะ พี่ดินอย่าจ้ะ อย่าอุ้มฉัน
มานี่เลยนะ
ปล่อยฉัน
เมื่อกี้เองสับหอยอยู่หรือ
ใช่จ้ะ
พี่อยากกินแกงหอย
ยี่เกก็อยากเล่น แกงหอยก็อยากกิน พี่นี่มากเรื่องนัก
ข้าชื่อดิน
ข้าชื่อสโหน ข้าขอมอบตัวเป็นศิษย์ครูผิว
ขอครูโปรดเมตตา มอบวิชาความรู้แก่ข้าด้วย
เมื่อพวกเองมีความมุ่งมั่นที่จะร่ำเรียนวิชาความรู้จากข้า ด้วยความตั้งใจจริง ข้าก็ยินดีที่จะรับพวกเองเป็นศิษย์ด้วยความเต็มใจ นับแต่นี้ <laughs> อืม
อืม เออผิว ข้าฝากด้วยนะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วง ข้านี่แหละจะดูแลแม่สีนวลเป็นอย่างดี
ไปไหนเล่าไอ้นี่ก็เร็วจริงเชียวเล่นกับมันได้เหรอ ไอ้เนี่ย ไม่กับไฟอีก
โอ้ยห่วงห่วงซะด้วย
ห่วงสิรุ่นนี้หายาก
เออ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอาสินี่
ฉันไม่ดมจักรแลครูนะ
โอ้ยไม่ใช่ให้ดมจักรแลให้เองแทงเข้านี่
แทง
ระนาดรัวแทง ถึงคราวจะต้อง อาสัน พอลูกศิษย์ฉัน มันแทง เนี่ยแค่นี้ เออ
จ้าครู
เออใส่อารมณ์เต็มที่เลยลูกผิดถูกทั้งมันเดี๋ยวมาว่ากันไหมของสนุกมันต้องทำให้มันสนุก เอออย่าไปเครียด เหนื่อยไหมครูเนี่ย
ใจครู
ยินดียินดีเต็มที่นะ
จ้า
รู้ไหม
อุ้ย
อีจำปา เอ็งมีอะไร
ยี่สุนข้า
พี่บวร
จำปา ป้าสร้อยฉันไหว้จ้ะ
ฉันไหว้จ้ะ
พี่บวรหิวแล้วใช่ไหมจ๊ะ ฉันมีต้มโคล้งรสเผ็ดร้อน พี่บวรไม่ชอบกินของจืดๆ กินเสร็จแล้วฉันจะบีบนวดให้นะจ๊ะ ไปจ้ะ
อ่ะ มีเรื่องอะไรกันอีก
ไม่ใช่เรื่องของมึง
ไม่ใช่เรื่องของ
อ่ะ อืม แล้วก็ถึงวันที่จะต้องจากกัน นะชีวิตของคนเรากับลิเกนี่มันไม่ต่างกันเลยนะ อยากมีคณะลิเกเป็นของตัวเองใช่ไหม
ใช่จ้ะ นี่เป็นความฝันของฉันพ่อครู
อืม อืมวิชาความรู้ครูก็สอนให้ไปจนหมดจนสิ้นแล้ว ก็ไปฝึกฝนเอานะ ขอให้โชคดีนะลูกนะ
เออพ่อครูจ๊ะ ก่อนฉันจะไปฉันขอกลอนพระติดตัวไปสักกลอนได้ไหมจ๊ะ
เอาอีกเหรอ
เอาจ้ะ
บ้าไอ้ลูกศิษย์คนนี้มันจะไม่ให้เหลือวิชาไปสอนคนอื่นมั่งเลยแก <coughs> เอาคือขึ้นหน่อยก่อนก่อนก่อนพระเอก เจ้าดินหนุ่มนากลุ้มหนัก เพราะว่าหลงรัก แม่สาว อยากจะเคลียร์คลอเคล้า กับ เจ้ายอดยิง หัวใจไอ้ดินมันร้อง ว่าพี่รักน้องจริงๆ เอาไปลองเอาไปทำมาหากิน <laughs> มามามาลูกมาเอาเอาเอาคุณพระรักษาครูบาอาจารย์คุ้มครองนะลูกนะอืม อืม เจริญเจริญนะลูกนะ <laughs> ดูดูแล้วเนี่ยเองสองคนเนี่ยมันช่างเหมาะกันจริงๆสมที่เป็นคู่พระคู่นาง
เนื้อคู่จากฟ้ากว่าจะได้เจอสักครั้ง
สมจริงๆ
ใครสักคนวนมาให้ใจได้รัก และใจฉันพบแล้วว่ามันคือเธอ
เออเออเออ กลับมาแล้ว แคล้วคลาดปลอดภัย สำเร็จได้ดั่งใจไหมล่ะ
หลวงพ่อครูผิวสอนฉันหมดไส้หมดพุงเลยล่ะ ฉันพูดไว้เลยนะว่ายี่เกย่านนี้ฉันไม่เป็นสองรองใครเดี๋ยวฉันจะลำให้ดูนะ
เอาละพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยไอ้นี่ ขี้คุยไม่เลิก ที่ท่านนางสโหนพูดอ่ะยังจะจริงสักกว่า
พี่ดินเขาเก่งจ้ะ ครูผิวก็ชมต่อเลยนะจ๊ะ
หลวงพ่อสโหนก็ใช่ย่อยนะ ทั้งร้องทั้งลำไพเราะสนอหู เสียดาย ถ้าเขาเอาหญิงเล่นเป็นตัวนาง ฉันก็จะเล่นกับสโหน
มันจะได้อย่างไรนะจ๊ะพี่ ไม่มีใครเขาทำกัน
เอานะ ถ้ามันจะเกิดมาเป็นคู่พระคู่นางกันแล้วเนี่ย มันก็คงไม่แคล้วกันหรอก
หลวงพ่อ พูดว่าอะไรนะจ๊ะ
ข้าขี้เกียจพูดซ้ำ
งั้นพวกฉันลานะจ๊ะ
อย่าพรากนก จากฟ้า อย่าพรากปลา จากน้ำอย่าให้ใจของสองเรานี้ต้องพรากจากกัน ขอให้เธอ คู่ฉัน ดังคู่พระคู่นางชั่วนิรันดร์ได้ไหม ให้เราคู่กันตลอดไป อย่าพรากดาวจากฟ้าอย่าเด็ดดอกไม้ไปจากดินอย่าให้ใจของสองเรานี้สิ้นชาติขาดกัน ขอให้เธอ คู่ฉัน